สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศิยามลมิ่งมาลัยรักษ์นะคะ อายุรแพทย์โรคมะเร็ง หมอโจ้ยค่ะ
สวัสดีครับ นายแพทย์สุดปรีดาชัยนิธิกันนะครับ หมอได้ครับ อายุรแพทย์โรคมะเร็งครับ
กลับมาพบกับรายการ True or False นะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในบรรยากาศสบายๆ สไตล์หมอมะเร็งนะคะ พอคนไข้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็จะมีคำถามความเชื่อหลั่งไหลเข้ามามากมายนะคะ ถูกบ้างผิดบ้าง วันนี้เราจะมาให้คำตอบที่กระจ่างแจ้งกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
งั้นก็เริ่มคำถามแรกกันเลยแล้วกันครับ คำถามแรกผมขอถามหมอโจ้ยก่อนแล้วกันนะครับว่า มะเร็งเนี่ยพอรู้ปุ๊บตายปั๊บไม่ต้องบอกคนไข้จริงหรือไม่ครับ
อันนี้ต้องขอตอบนะคะว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่า เอ่อ มะเร็งเนี่ยมีหลายระยะด้วยกันนะคะ บาง บางรายเนี่ยเจอในระยะแรกเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดด้วยซ้ำ หรือบางรายเจอในระยะลุกลามแล้วเนี่ยก็ยังมีการรักษาที่มีประสิทธิภาพและทำให้คนไข้เนี่ย เอ่อ มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวค่ะ ค่ะ มาถึงคำถามข้อสองนะคะ ถามกันเข้ามามากเหมือนกันค่ะว่าผู้ป่วยมะเร็งควรงดน้ำตาลและเนื้อสัตว์เนื่องจากทำให้ก้อนมะเร็งโตขึ้นจริงหรือไม่คะ
คำถามข้อนี้ก็ได้ยินมาบ่อยๆครับ ก็คือไม่จริงนะครับ ก็จะขอบอกกันนี้ก่อนว่า การปัจจัยหรือสาเหตุที่ทำให้ก้อนมะเร็งโตขึ้นเนี่ยมีหลายสาเหตุและปัจจัย อย่างเช่น การที่ก้อนมะเร็งเหล่านั้นพยายามสร้างเส้นเลือดใหม่รอบๆก้อน หรือการที่ก้อนมะเร็งเหล่านั้นพยายามหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันของร่างกายที่จะมาทำลายเซลล์มะเร็ง อาหารเนื้อสัตว์หรือน้ำตาลไม่ได้ทำให้ก้อนมะเร็งโตขึ้นนะครับ ในทางกลับกันสารอาหารเหล่านี้ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงที่คนไข้กำลังได้รับการรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด หรือการให้ยาเคมีบำบัด หรือการได้รับการรังสีรักษา เพราะว่าสารอาหารเหล่านี้จะไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายที่เกิดจากการรักษานะครับ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องงดนะคะ
ส่วนคำถามข้อต่อไปนะครับ ก็จะขอถามคุณหมอโจ้ยนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ คนไข้ที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ย ส่วนใหญ่ผมร่วงหรือล้านไปเลยไหมครับ
เอ่อ ข้อนี้ต้องตอบว่ามีทั้งจริงและไม่จริงนะคะ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยมีหลาย เอ่อ ระยะแล้วก็หลายแบบด้วยกัน การรักษาก็จะใช้สูตรเคมีบำบัดที่แตกต่างกันออกไป บางสูตรทำให้ผมร่วงได้ค่ะ หมอก็จะแจกล้านให้คนไข้คนนั้นนะคะ แต่บางสูตรก็ไม่ทำให้ผมร่วงค่ะ
งั้นไปต่อคำถามข้อต่อไปเลยเกี่ยวกับเส้นผมเหมือนกันนะครับ การย้อมผมบ่อยๆทำให้เป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ เพราะคุณหมอศิยามนนี่ก็เพิ่งย้อมมาเหมือนกันนะครับ
จริงๆย้อมบ่อยมากนะคะ แต่ว่าการย้อมผมเนี่ยไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่บอกว่าทำให้ผมทำให้ เอ่อ เกิดเป็นโรคมะเร็งได้นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆ คุณป้าทั้งหลายเนี่ยที่เป็นโรคมะเร็งสามารถย้อมผมได้นะคะ
ก็คุณหมอศิยามนย้อมปิดผมงอกเนาะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ ความเชื่อข้อต่อไปนะคะ น้ำมะนาวโซดา สมุนไพร และกัญชา สามารถรักษามะเร็งได้หรือไม่คะ
ก็คำถามข้อนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยในสังคมไทยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าณปัจจุบันยังไม่ไม่มีข้อมูลที่บอกว่าสมุนไพรกัญชาหรือน้ำมะนาวโซดาเนี่ยสามารถรักษามะเร็งให้หายขาดได้นะครับ ในอดีตแต่ก่อนเนี่ยนะครับยาเคมีบำบัดเราเองเนี่ยก็สกัดมาจากพืชนะครับ แต่เรามีการศึกษาเปรียบเทียบ แล้วก็ศึกษาด้านความปลอดภัยก่อนจะนำมาใช้ในมนุษย์ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการศึกษามากกว่า สิบ ปีนะครับดังนั้นหมอจึงไม่แนะนำให้ใช้สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือน้ำมะนาวโซดาในการรักษาหลักในเรื่องโรคมะเร็งนะครับ แต่ในกรณีที่คนไข้อยากได้เป็นการรักษาเสริม แนะนำว่าควรบอกหมอเจ้าของไข้ก่อนนะครับเพราะยาแต่ละตัวบางทีมันจะมีปฏิกิริยาต่อกันได้ครับ
อืม อืมแล้วมีคนไข้เคยมาขอดื่มน้ำมะนาวโซดากับคุณหมอได้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นรายๆไปครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสูตรของแต่ละตัวเองของแต่ละคนที่ไม่ค่อยเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ครับงั้นก็เริ่มคำถามข้อต่อไปเลยนะครับ คนไข้ที่รักษามะเร็งอยู่ ถ้าไม่มีผลข้างเคียงจากการรักษา แสดงว่าการรักษาไม่ได้ผลจริงไหมครับ
โอ้อันนี้ต้องตอบว่ามีทั้งจริงและไม่จริงนะคะ เนื่องจากว่าการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดณปัจจุบันเนี่ยผลข้างเคียงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการอาเจียน ท้องเสียแล้วก็อ่อนเพลีย ซึ่งก่อนจะให้ยาเนี่ยหมอจะมีการเตรียมให้คนไข้พร้อมสำหรับ ไม่เกิดภาวะข้างเคียงเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าสำหรับยาบางตัวเนี่ยเช่นยาพุ่งเป้า หลายๆคนจะเริ่มได้ยินนะคะว่าการรักษามะเร็งเนี่ยมี เรื่องของยาพุ่งเป้าด้วยเนี่ยยาพุ่งเป้าเนี่ยบางรายเนี่ยพบว่ามีผลข้างเคียงเช่นมีผื่น ในคนไข้ที่มีผื่นขึ้นเนี่ยปรากฏว่าในคนไข้เหล่านี้ตอบสนองต่อการรักษามากกว่าคนปกตินะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำตอบที่จริงและไม่จริงค่ะ ก็ต้องดูเป็นรายๆไปนะคะ
แต่คุณหมอต้องเน้นว่าเป็นยาบางตัวเท่านั้นเนาะที่จะมีครับ
บางตัวค่ะ คนไข้จะได้ไม่กังวลมากนะคะ
โอเคครับ
ค่ะแล้วคำถามต่อไปนะคะ คำถามนี้เหมาะกับคุณหมอได้มาก เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะว่าคนไข้โรคมะเร็งสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ และออกกำลังกายได้จริงหรือไม่คะ
ก็ขอตอบว่าจริงครับ ก็การมีเพศสัมพันธ์หรือการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องปกติของวงจรชีวิตมนุษย์นะครับ คนไข้ที่รักษามะเร็งอยู่ก็สามารถมีกิจวัตรเหล่านี้ได้ตามปกตินะครับ แต่จะติดปัญหาที่ว่าบางทีคนไข้เหล่านี้มักจะอ่อนเพลียไม่ว่าจากทั้งทางร่างกายหรือทางจิตใจ เพราะว่า เราก็ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคมะเร็งก็จะรู้สึกมีความท้อแท้ในชีวิต หรือว่าการได้รับยาเคมีบำบัดเองก็จะทำมีผลข้างเคียงในเรื่องความอ่อนเพลีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่หมออยากเน้นก็คือไม่อยากให้เกิดการตั้งครรภ์ เพราะว่าการตั้งครรภ์ระหว่างที่ได้รับการรักษาอยู่เนี่ยบางทีอาจจะทำให้ตัวโรคมะเร็งเนี่ยแย่ลงได้ รวมทั้งเรายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยของบุตรในครรภ์นะครับ
อืม ก็คนไข้ก็จะมาถามเรื่อยๆนะคะหมอก็จริงๆคนไข้ไม่กล้าถามหรอกค่ะหมอจะต้องเป็นคนย้ำว่าสามารถมีได้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาบ้านเล็กบ้านน้อยกันนะคะ
ก็อย่างที่บอกครับเน้นเรื่องการคุมกำเนิดไว้ดีกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
คำถามข้อต่อไปนะครับขอถามคุณหมอศิยามน การดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ยสามารถช่วยรักษาโรคมะเร็งได้ไหมครับ
โอ้คำถามนี้มีมาบ่อยมากเลยนะคะน้ำปัสสาวะนะคะเนื่องจากว่ามีความเชื่อเอ่อมาแต่การโบราณเลยนะคะว่าเอ่อเราเนี่ยจะ เอ่อปัสสาวะของเราเนี่ยจะมีเซลล์มะเร็งหลุดออกมาการรับประทานกลับเข้าไปเนี่ยเหมือนจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสามารถภูมิเอ่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อมะเร็งได้ซึ่งจริงๆเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าในน้ำปัสสาวะมีแค่น้ำกับยูเรียเท่านั้นเองค่ะ
อืมคุณหมอเคยชิมไหมครับน้ำปัสสาวะ
อืม <laughs> คิดว่าคงไม่เคยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ถึงคำถามข้อสุดท้ายกันนะครับ ผู้ป่วยมะเร็งเสียชีวิตเร็วขึ้นจากยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงจริงหรือไม่ครับคุณหมอจ้อย
คิดว่า ไม่ต้องคิดเลยค่ะไม่จริงค่ะเพราะว่าจะสังเกตว่าณปัจจุบันเนี่ยคลินิกโรคมะเร็งทั้งของทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคนไข้ล้นมากเนื่องจากว่าคนไข้มีชีวิตยืนยาวมากขึ้นมีการศึกษาเปรียบเทียบนะคะในมะเร็งแต่ละชนิดพบว่าการให้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงเนี่ยทำให้คนไข้มีชีวิตยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าไม่ได้รักษานะคะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายการ True or False วันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้และแก้ไขความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะและถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะมีคำถามข้อข้องใจหรือต้องการมารักษา โรคมะเร็งที่โรงพยาบาล MedPark สามารถติดต่อที่ศูนย์ Light of Day นะคะหวังว่าจะได้พบกันในคลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ